สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองกันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ นี่คือหนังสือที่เราใช้เรียนกันใช่ไหมคะเด็กๆ เล่มแรกคือหนังสือเรียนค่ะ และเล่มที่สองคือหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้จะเป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วค่ะ เป็นเรื่องของสมาชิกในครอบครัวนะคะ Family Members เรายังเรียนกันอยู่ในยูนิตที่สองค่ะ At Home นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนควบคู่กันไปด้วยนะคะ เปิดไปที่หน้าที่ ยี่สิบ ค่ะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังนะคะ เพื่อทบทวนคำศัพท์จากคลิปที่แล้วกันค่ะเด็กๆ ตั้งใจฟังนะคะ
Students' Book, Unit two, Lesson two. Exercise one. Listen and point.
Look, this is my family. Grandpa, Grandma, Dad, Mom, Uncle, Brother, Sister, Aunt.
นี่คือการแนะนำสมาชิกในครอบครัวของทอมมี่นะคะ ให้คนอื่นได้รู้จักกันว่าแต่ละคนคือใครค่ะ ทอมมี่คือเด็กผู้ชายใส่แว่นคนนี้นะคะ เด็กๆ ทอมมี่แทนตัวเองว่า me ค่ะ M E me แปลว่าฉันนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้เป็นการแนะนำสมาชิกในครอบครัวของทอมมี่ให้คนอื่นได้รู้จักกันค่ะ ทอมมี่ใช้ประโยคแนะนำประโยคนี้ค่ะ This is my grandpa. This is my grandpa. นี่คือคุณปู่หรือว่าคุณตาของฉันนะคะ This is แปลว่านี่คือนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามในคลิปด้วยนะ
Students' Book, Unit two, Lesson two. Exercise two. Listen, point and say.
This is my grandpa. This is my grandma. This is my dad. This is my mom. This is my uncle. This is my brother. This is my sister. This is my aunt.
เดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้อค่ะ ว่าเราจะแนะนำสมาชิกในครอบครัวของเราแต่ละคนให้คนอื่นได้รู้จักด้วยประโยคง่ายๆ ต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นี่คือคุณพ่อใช่ไหมคะ Dad นะคะ Daddy หรือว่า Father นะคะ เราจะแนะนำพ่อของเราให้คนอื่นได้รู้จักด้วยประโยคนี้ค่ะ นักเรียนอ่านตามครูนะคะ ในข้อที่หนึ่งค่ะ This is my dad. This is my dad. ต่อไปค่ะในข้อที่สองนะคะ เราจะแนะนำแม่ของเราให้คนอื่นได้รู้จักค่ะ เราใช้ประโยคนี้ได้เลยนะคะ ข้อที่สองค่ะเด็กๆอ่านตามครูนะ This is my mom. This is my mom. ต่อไปนี่คือพี่ชายหรือว่าน้องชายนะคะ ในภาษาอังกฤษเราใช้คำเดียวกันนะคะว่า brother brother เราจะแนะนำพี่ชายหรือว่าน้องชายของเราให้คนอื่นได้รู้จักกัน เราใช้ประโยคนี้นะคะเด็กๆ ข้อที่สามค่ะ อ่านตามครูนะคะ This is my brother. This is my brother. ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เราจะแนะนำพี่สาวหรือว่าน้องสาวของเราให้คนอื่นได้รู้จักนะคะ พี่สาวหรือว่าน้องสาวในภาษาอังกฤษเราใช้คำเดียวกันนะคะว่า sister เราจะแนะนำพี่สาวหรือว่าน้องสาวของเราให้คนอื่นได้รู้จักด้วยประโยคนี้ค่ะ ในข้อที่สี่นะคะ This is my sister. This is my sister. ต่อไปค่ะ คุณปู่หรือว่าคุณตานะคะ เราจะแนะนำคุณปู่คุณตาให้คนอื่นได้รู้จักด้วยประโยคนี้ค่ะ อ่านตามครูนะคะในข้อที่ห้าค่ะ This is my grandpa. This is my grandpa. ต่อไปค่ะ คุณย่าหรือว่าคุณยายนะคะ เราแนะนำคุณย่าหรือว่าคุณยายให้คนอื่นได้รู้จักด้วยประโยคนี้นะคะ ข้อที่หกค่ะ อ่านตามครูนะ This is my grandma. This is my grandma. ต่อไปค่ะ นี่คือคุณลุง คุณน้า หรือว่าคุณอาที่เป็นผู้ชายนะคะ ในภาษาอังกฤษเราใช้คำเดียวกันนะคะว่า uncle เราจะแนะนำเขาเนี่ยให้คนอื่นได้รู้จักด้วยประโยคนี้นะคะ ในข้อที่เจ็ดค่ะ This is my uncle. This is my uncle.
ต่อไปนะคะนี่คือคุณป้า คุณน้า คุณอานะคะ ในภาษาอังกฤษเราใช้คำเดียวกันค่ะว่า aunt เราจะแนะนำพวกเขาให้คนอื่นได้รู้จักนะคะ ด้วยประโยคนี้ค่ะ ในข้อที่ แปด นะคะ อ่านตามครูค่ะ This is my aunt. This is my aunt. นี่คือคุณน้า คุณอา หรือว่าคุณป้าของฉันนะคะ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วค่ะ ครูมีการบ้านให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ ยี่สิบ ข้อที่ เจ็ด กับข้อที่ แปด ค่ะ ครูย้ำการบ้านอีกครั้งนึงนะคะ ให้นักเรียนทำการบ้านในหนังสือแบบฝึกหัด หน้าที่ ยี่สิบ ข้อที่ เจ็ด กับข้อที่ แปด ค่ะ ในข้อที่ เจ็ด นะคะ ให้นักเรียนเติมตัวเลขลงไปนะคะ ตัวเลขแต่ละข้อจะมีคำศัพท์อยู่นะคะ ให้นักเรียนนำตัวเลขเติมให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ในข้อที่ แปด ค่ะ ให้นักเรียนเขียนนะคะด้วยดินสอ แนะนำสมาชิกในครอบครัวค่ะ ในแต่ละข้อนะคะ ตามที่นักเรียนเห็นในรูปภาพเลย ให้นักเรียนดูรูปภาพให้ดีๆนะคะ และหลังจากนั้นก็เขียนแนะนำค่ะว่าเขาคือใครนะคะ ในข้อที่ แปด เนี่ยมีตัวอย่างมาให้แล้วนะคะ ในข้อที่ หนึ่ง ค่ะ This is my grandpa. นี่คือคุณปู่หรือว่าคุณตาของเรานะคะ ในข้อที่ สอง ก็จะมีคำว่า this is มาให้นักเรียนแล้วนะคะ นักเรียนเติมแค่คำว่า this this is my grandma ข้อที่ สอง เป็นคุณย่าหรือว่าคุณยายใช่ไหมคะในรูป เราก็เติมประโยคให้สมบูรณ์ว่า this is my grandma นะคะ เด็กๆ หลังจากที่เราทำการบ้านเสร็จแล้วนะ ส่งการบ้านมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ หากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษ ให้นักเรียนสอบถามครูมาได้เลยนะ ในไลน์ส่วนตัวค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้ว ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ ทำการบ้านส่งครูด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เด็กๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย